สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เจอกับครูปุ๋ยนะคะในรายวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ป สี่ เรายังอยู่ในเรื่องภูมิศาสตร์นะคะ หน่วยที่หนึ่ง แผนที่และแผนผัง เจอกันในคลิปที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ ภูมิภาคนะคะขึ้นหัวข้อภูมิภาค ภูมิภาคเป็นเขตการปกครองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ซึ่งมีการแบ่งภูมิภาคที่แตกต่างกัน โดยมีการแบ่งอย่างเป็นทางการ หก ภูมิภาค ตามการแบ่งของคณะกรรมการภูมิศาสตร์แห่งชาติ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งโดยสภาวิจัยแห่งชาติ และยังมีการแบ่งเป็นภูมิภาค สี่ ภูมิภาค ซึ่งสอดคล้องกับการแบ่งเป็นมณฑลพิบาลนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับการแบ่งแบบจังหวัดของประเทศไทย การแบ่งภูมิภาคนั้นก็จะไม่ได้มีผู้บริหารเหมือนการแบ่งจังหวัด แต่ใช้พื้นที่เพื่อจุดประสงค์ทางภูมิศาสตร์สถิติ ธรณีวิทยา อุตุนิยมวิทยา และการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูอยากให้เด็กๆดูนะคะ ภาพแผนที่ประเทศไทย เขาแบ่งออกเป็นกี่สีคะในภาพ มีหนึ่งเขียวอ่อน สีเหลือง สีออกส้มๆตรงกลางเห็นไหมคะ สีชมพู สีม่วง และสีเขียวเข้ม แต่ละภาคจะแบ่งออกตามนี้นะคะ สีเขียวอ่อนคือภาคเหนือ สีเหลืองคือภาคตะวันตก สีส้มเป็นภาคกลาง สีชมพูเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สีม่วงคือภาคตะวันออก ส่วนสีเขียวเข้มคือภาคใต้ เห็นไหมคะ ทีนี้เราจะมาไล่จังหวัดใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะไล่จังหวัดคุณครูอยากให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดโดยการแบ่งแยกภาคและก็ระบายสีนะคะ ไม่ต้องเอาตามแบบก็ได้นะคะ ให้เด็กๆเขียนว่าส่วนนี้คือภาคไหนนะคะ ภาคอะไรตรงนี้คือภาคเหนือ สีเหลืองตรงนี้ที่เคยเห็นตัวอย่างใช่ไหมคะอ่าเป็นภาคตะวันตก ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ ให้เขียนลงตรงเส้นที่ครูขีดไว้ให้นะคะ ให้เขียนลงตรงนี้และระบายสีให้สวยงาม ไม่ให้เลยเส้นนะคะ แต่ละเขตก็จะมีเส้นแทงเข้าไปของใครของเราอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นเส้นชัดเจน ให้ระบายสีในส่วนที่มันเป็นภาคของเขา ห้ามระบายสีล้นออกมานะคะ ให้เด็กๆทำแยกภาคนะคะ และคุณครูจะพาเด็กๆทำในคลิปต่อไปว่า แต่ละภาคมีจังหวัดอะไรบ้าง สำหรับ อาทิตย์นี้ครูฝากให้เด็กๆนะคะ เขียนว่าแต่ละภาคชื่อภาคอะไร และก็ใส่สีตามที่ตัวเองอยากจะใส่ แต่ต้องไม่ให้ล้นไปในภาคของคนอื่น เข้าใจไหมคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วให้ถ่ายภาพนะคะ แล้วส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ครูจะได้ให้คะแนนถูกนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ